มีงอกางต้องมีสมัยเด็กที่มีตวฮะอ๋อมีสมัยอที่บูคุณก็อยู่ได้แต่เห็นนะกดูว่าตัวอย่างกระิกนะของทีู่คุณนีีบปบปต้องมาซื้ต้องมานั้มีงอกร่ที่แต่ความจริงมันต้องมีเอกสารนะตัวนผมมีบัตรมมีบคนม่เีมีบัตแต่ผมขอเอกสารให้พี่ตับมอกรท่กตับปั๊บเขาต้องมีมีบัตรบัตรที่กรสนไตวจนะ พี่เครมพี่เองพี่กร็ที่กินของเอกสารอไเอะขอเอกสารอ่ะไม่ด้เรีไม่ได้ชี้แจอะไรอาคุึ้สายเอามาเอาทนายมาเลยีผมอ้มันไม่จำเป็นขนาดนั้นมันเรียกเอเรีกพี่พีวัฒน์อยู่้หนพี่เกษตรแต่แ้งมต้องมีต่นีต้องมีใบมอบอำนาจติดนะติดไหมเน่ยตังหรอตังออาจารย์ สรุปเสรุปเตรม้ยสรุปเาที่ททสรุปคุณจะไม่ให้พวกผมใช่ไหมรเพชรเดี๋ยวพี่รอก่อนี่รรไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบไปไ่ไปไม้รบไปต้องรลงพักไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบไปลงพักมงีไปม้ีบไป เดี๋ก็ผมฟ้องทนายได้ให้ผมอธิบายแล้วนะว่ามันผิดกฎหมายไม่ใช่มาตรฐานสายการแล้วใบเอกสารอยู่ไหนะทกผิดเอกสารอยู่ไหนครับคือผมมีชญ์นะจ๊ะเออรู้นะที่ขอเอกสารไม้ผิดเออเนี่ยขอเอกสารเขาเนี่ยเขาไม่ให้คือของพวกนี้เนี่ยคุณเอาตัวอย่างที่ผมขอกุมมาไม่ต้องไม่ต้องอย่างเดียวบ้านเอาเอ็กสารมาตัวอย่าี้คือใบเอกสารนะครับต้องมีนะครับที่ไปแต่ว่าของพวกเนี้ยเราเนี่ยมันไม่มีนี่มันตักผมนะครับตำรวจจึงต้องมาทำการตัดกุมนะครับเอาที่ตำรวจซื้อของผมอ่ะผมไม่รู้ผมไม่มาจับกุ้ยเลยซื้อบ้านเหมือนพี่เนี่ย ก็ไม่รู้อ,อ,อ่ะลอาจารย์ในมือพี่น่เขาแบงค์แบนถ่ามเลยมีบอกเย่าทำไม่ต้องนีอะนี่